สวัสดีค่ะ คุณหนูนาเดีย เล่นอะไรอยู่นะ เล่นอะไรอยู่นะ กำลังมัน นั่นนั่นเพิ่นสิคาน เพิ่นกำลังมัน อ่ะคานมาคานมา คานมา คานมา กำลังมันพี่น้อง บ่นอนในเบาะแล้ว ไม่นอนในเบาะแล้วค่ะ หนูไม่นอนในเบาะแล้วค่ะ หนูออกมานอนข้างนอกแล้วค่ะ มันสิคานนะคะ อ่ะ อ่ะ เอาลูกอ่ะ ยกก้น ยกก้น เออ ยกก้นแล้ว เออ เออคานได้เลยเว้ยคานได้เลยเว้ยคานได้เลยเว้ย คานได้เลยเว้ยคานได้แล้ว <laughs> เล่นอะไรเขาเนี่ย <laughs> เงา อืม ดึงออกเอง ดึงออกเองก็เป็น อ่ะ อ่ะ ยก ยก ยกก้นแล้วคานแล้ว อืม อืม <laughs> ดัง เสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง อ่ะ อืม อ่ะ อืม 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 เสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง เนี่ย ชอบ มีเสียง เสียงคือนี่ถุง ถุงใส่กับข้าว แต่กี้เอาถุงให้เล่น เอาถุงกับข้าวให้เล่นให้มันดังกุ๊กกัน อืม อืม เนี่ยอันนึงนี่อ่ะ อันนี้อันนึง มันมีเสียงเลย เสียง อืม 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 <laughs> เล่นอยู่ผู้เดียว เล่นอยู่คนเดียวก็สนุกค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังฝึก อยากคานอยู่ตอนกำลังฝึก <laughs> อืม อ่ะ แม่ปิดให้ อืม นอนเล่นสนุกสนุก นอนเล่นสนุกไหมคะ จ๋า จ๋า อืม <laughs> จ๋าจ๋าจ๋า จ้าจ๋าจ้าจ๋าจ้าจ๋า จ้าจ๋าจ้าจ๋า จ๋าอืมเจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนกับอีก กี่วันแล้วเนี่ย สิบสองวัน เจ็ดเดือนกับสิบสองวันค่ะ กำลังจะเริ่มยกก้นกำลังเริ่มคลาน อ่านหนังสือเหรอคะ อ่านหนังสือเหรอสำหรับคลิปนี้แค่นี้กันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแม่นาวาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องนาเดีย ไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ